Good morning breakfast with biscuit and sausage ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำซอสบิสกิตนะคะ แบบง่ายๆค่ะ เราซื้อสำเร็จมาเลยค่ะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วตอนนี้นะคะง่ายยิ่งกว่าค่ะ เข้า air fryer ค่ะ หม้ออบลมร้อน หอมฟูนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่อมน้ำมันไม่กินน้ำมันด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปทำกันเลยค่ะ
You open for you.
Open.
How big you want yours? Little.
Good, a little bit, yeah.
Mm. More?
Good, good, good. และอันนี้ก็
You like the butter, right?
Butter.
มีหลายรสให้เลือกทั้งนมเนยชีสนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนหาได้เลยค่ะ
Already to
Mm-hmm.
to cook, easy to cook. เป็นชิ้นๆเป็นก้อนมาไว้เลย อ่าอีกอ่า muffin.
Biscuit.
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 How much we do?
I don't know. Okay. We